รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความวิเศษสุดประการหนึ่ง ของการใช้วิธีคิดแกะดำทำธุรกิจ คือความสุขที่ยั่งยืน ทุกวันนี้เวลามีใครถามผม เวลาคนไทยเจอกันเนี่ยจะมีคำทักทาย สบายดีหรือเปล่า นะครับ ผมบอกว่าสบายดีทุกอนูของชีวิต นะครับ ถ้าทุกท่าน อยากจะมีความสุขที่ยั่งยืน อันนี้คือข้อแนะสี่ประการ นะครับ ผมทำอย่างนี้มาในช่วงหลัง ยี่สิบ ปี ข้อที่หนึ่ง ทุกท่านสนใจอยากรู้ไหมครับว่า ตัวตนที่แท้จริง ผมเรียกคำคำนี้ว่า รหัสพันธุกรรมชีวิตเราคืออะไรครับ อะไรคือ ดี เอ็น เอ ของเราอะครับ ข้อที่สอง เราต้องรู้จักบริหารจัดการชีวิตเรา สาม ทำดีให้กับตัวเอง แล้วก็ ทำดีให้กับคนอื่น หัวใจของการที่เราจะรู้จัก ดี เอ็น เอ ของตัวเราเอง มีแค่ประการเดียว คือ เราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ให้อิสระในการที่เราคิด ผมขอเล่าเรื่องเรื่องนี้ ตอนผมเป็น วัยรุ่น นะครับ เรียนหนังสือ โทษ เรียนไม่เก่งนะครับ วิชาท่องทุกวิชา ไม่ท่อง เล่าให้ฟังแล้วกันวิชาท่องมีอะไรมั่ง ภาษาไทย หน้าที่พลเมือง ประวัติศาสตร์ ผมไม่ใช่บอกว่าวิชานี้ไม่ดีนะครับ และวิชาท่องที่ผมไม่ชอบที่สุด ใครเรียนสายวิทยาศาสตร์จะทราบ คือวิชาชีววิทยา จำได้ไหมครับทุกท่าน ตั้งแต่เส้นผม ยันไปจนถึงหัวแม่เท้าท่องหมด ผมเรียนแค่ชั่วโมงเดียว อุบอับเปหิตัวเองไปนั่งหลังห้องเลย ไม่ท่อง นะครับ ครูสอน ผมอ่านหนังสือ เก่าแก่หน่อยขอโทษ ไอ เอส Song Hit กับ Star Pick นะครับ พอไม่ท่องไม่เรียนหนังสือ ตอนสอบ ส่งกระดาษเปล่า ตอนส่งกระดาษเปล่านี่ครูเขามองหน้าตอนรับนะ อิตานี่มันบ้องหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยได้ศูนย์ นะครับ ผมลงเรียนโรงเรียนคริสต์ นะครับ อธิการบดีก็ ท่านอธิการก็เรียกผมมาเอ๊ะประเสริฐ เธอสอบได้ศูนย์น่ะ แล้วเธอจะรอดเหรอ ไปตามคุณพ่อคุณแม่มันเลย นะครับ ผมก็ไปบอกคุณแม่ บอกว่าบราเดอร์เชิญไป พบ ไม่บอกด้วย ว่าไปพบเรื่องอะไร นะครับ ก็ให้คุณแม่ ไปคุยกับบราเดอร์อยู่สิบห้านาที คุณแม่เดินออกจากห้องบราเดอร์ พาผมเดินกลับบ้าน บ้านกับโรงเรียนอยู่ใกล้กัน ตอนระหว่างเดินกลับบ้านเนี่ยคุณแม่ไม่พูดอะไรสักคำเลยคิดแบบเด็กอายุสิบห้าครับโอ้ยกลับไป โดนจัดเต็มแน่นอนเลย นะครับ ไปถึงที่บ้าน คุณแม่ เรียกผมมาคุย แล้วพูดสั้นๆว่า รู้นะว่าเธอเนี่ยไม่ชอบวิชาท่อง ก็เป็นแม่ลูกกันมาตลอดนะครับก็คงรู้ว่าผมเป็นยังไงอ่ะ ขอสองเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง ขอให้สอบ ชั้นมัธยมปลายให้จบ ข้อที่สอง ให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ ประเด็นของคุณแม่ของผมคือ ให้อิสระให้ผมไปบริหารจัดการชีวิตผมเรียกคุณแม่ผมทุกวันนี้ว่า เป็นซูเปอร์ ซี อี โอ แกะดำครับ คือตั้งเป้าเธอจะทำยังไงเรื่องของเธอ นะครับ ผมไม่ได้เรียนหน่วยกิตนะครับผมเรียนระบบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอบเทอมปลายวิชีววิทยาส่งกระดาษเปล่าอีกเหมือนเดิมศูนย์ นะครับแต่มีดีที่วิชาภาษาอังกฤษ วิชาเลข วิชากลศาสตร์วิชาเคมีตู้ตู้กันไป รอดสันดอนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สอบผ่านชั้นมัธยมปลาย ไป สอบเข้ามหาวิทยาลัยรุ่นผมมันยังรุ่นโทษนะฮะดึกดำบรรพ์เป็นรุ่นสอบ entrance ครับเดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบเรียกว่าสอบอะไร ผมจำได้เลยว่าผมไปซื้อ ระเบียบสอบ entrance ที่จุฬาตั้งแต่ไก่โฮเลยครับ ซื้อระเบียบการมาไหว้ก่อนครั้งหนึ่ง นะครับเพียง ขอให้มันมีสักคณะหนึ่งเถอะ นะครับที่สอบเข้าได้โดยไม่ต้องสอบชีววิทยาขอโทษมีจบสองคณะครับ คณะที่หนึ่ง คือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ประเมินกำลังตัวเองแล้วคณะนี้ต้องสอบอีกวิชาหนึ่งคือวาดเขียน วาดเขียนเต็มสิบได้สามบายบายไม่มีทางมีอีกคณะหนึ่ง คือคณะวิศวะ สาเหตุที่เข้าวิศวะต้องเรียนตรงๆนะครับ ไม่ได้มีความชื่นชอบหรืออะไร แต่ ชีวิตถูกบังคับนะครับ เพราะไม่ชอบชีววิทยา สิ่งที่ผมอยากจะบอกเรื่องนี้ หัวใจสำคัญ คือถ้าเราอยากจะค้นหาตัวเราเอง เราต้องมีอิสระในการที่จะ บริหารจัดการชีวิต ถ้าเรามีอิสระที่จะบริหารจัดการชีวิตเราจะค้นหาตัวเองว่า เวทีของเราคืออะไรครับ อะไรที่เราชอบ และอะไรที่เราไม่ชอบผมมีความเชื่ออย่างนี้นะครับ ชีวิตคนค่าเฉลี่ยสมมุติว่ามนุษย์เราอายุสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปี คุณภาพชีวิตของเราจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับคุณภาพชีวิตของ ยี่สิบ ปีแรก เด็กๆตั้งแต่อายุเกิดมาจนถึง ยี่สิบ ทุกวิชาที่ท่อง ปฏิเสธหมด นะครับ เวลาไม่ท่องหนังสือที่เป็นวิชาท่องผมทำอะไรทราบไหมครับ ผมฟังเพลง ฟังเพลง ตอนฟังเพลงผมไม่ทราบนะครับว่าผมได้อะไร นะครับฟังเพลงตั้งแต่อายุสิบขวบจนถึงปีนี้เนี่ยไม่กล้าบอกอายุมันน่ากลัว นะครับฟังมานานมาก ทราบไหมครับว่าการฟังเพลงของผมเนี่ยมันทำให้ผมเกิดอะไรเกิดขึ้น ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับเพลงเนี่ยมันไปนวดเส้นประสาททางด้านสมองขวาของผมมันทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่มี creativity มีความคิดสร้างสรรค์ตั้งแต่เด็กนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้โอกาสผมนะครับ นะฮะ ผมผมกลับบ้านผมไม่ทำการบ้านนะครับผมกลับบ้านผมทำอย่างนี้นะครับ กลับบ้านมนุษย์ทั่วไปเนี่ยเด็กๆทั่วไปก็จะเริ่มทำการบ้านกลับบ้านสิ่งแรกที่ผมทำคือเปิดวิทยุฟัง ฟังจนหนำใจแล้วค่อยมาทำกันบ้าน คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยว่าผมเลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับสังคมไทยใครที่เป็นพ่อคนเป็นแม่คนต้องให้อิสระเด็กในการ รู้ตัวเองนะครับว่าจริตของตัวเองคืออะไร